นะครับจบแพทยศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และได้รับวุฒิบัตรแสดงความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพเวชกรรม สาขาศัลยศาสตร์ทรวงอก จากราชราชวิทยาลัยศัลยแพทย์แห่งประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจุบันอาจารย์เป็นนายแพทย์ชำนาญการศัลยแพทย์หัวใจทรวงอกโรงพยาบาลสุรินทร์ก็ ขอยกเวทีนี้ให้กับอาจารย์กฤษดาครับผมขอเรียนเชิญครับ
ฮัลโหลฮัลโหลครับ ครับก็วันนี้นะครับก็จะขอมาพูดในเรื่องขอบคุณทางศูนย์มะเร็งนะครับ ที่เชิญให้มาพูดในเรื่องของ lung cancer surgery นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาพูดในแง่ของศัลยแพทย์นะครับว่า lung cancer เนี่ยจะรักษาให้หายขาดได้ยังไงนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้มี conflict of interest อะไรนะครับ outline ของวันนี้นะครับก็คือจะต้อง ในวันนี้เราก็ถ้า lung cancer เนี่ยจะรักษาให้หายได้นะครับ ก็คือเราต้องเลือกคนไข้ให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็การผ่าตัดเนี่ยจะต้องเป็นการผ่าตัดที่เป็นมาตรฐาน แล้วก็เป็น evidence based นะครับ แล้วก็การทำงานของเราเนี่ยจะทำงานเป็น multidisciplinary team นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือจะต้องมีการ surveillance หลังผ่านะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะขอนำเสนอเคสของ ตัวอย่างเคสของโรงพยาบาลสุรินทร์สั้นๆสักสองเคสนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าต้องแกนหลักของการที่เราจะผ่าให้หายได้ก็คือเลือกผู้ป่วยได้เหมาะสม เหมาะสมในที่นี้คือการการ staging ของคนไข้ต้องถูกต้องนะครับ แล้วก็คนไข้เนี่ย
ไป
หลังจากที่เราผ่าตัดคนไข้ออกไปแล้วเนี่ยคนไข้ยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับก็คือ
ไปสั่งที่ยาวนานมาก ไปสั่งอย่างเดียวอืมเขามีคนที่คิวก่อนหน้าพี่อ่ะอืม คนเดียวมันสั่งหกแก้วอ่ะนั่นแหละก็เป็นอย่างนั้นแหละ
คนไข้สามารถ operable ได้นะครับ แล้วก็ ในในส่วนของ standard surgical care เนี่ยก็จะมาบอกว่าการผ่าตัดเพื่อให้ได้ อาร์ ศูนย์ resection ของ lung cancer เนี่ยจะต้องทำยังไงนะครับ แล้วก็ในส่วนของ multidisciplinary team เนี่ยมีมีบทบาทอย่างไรบ้างนะครับ ก็ การเลือกคนไข้อย่างที่บอกไปมีทั้ง สาม ส่วนก็คือต้องประเมินว่า
กินหมดไหม
ก้อน tumor นั้นนะสามารถตัดได้นะครับ
เขาให้เยอะมากเลย
แล้วก็
อืม
คนไข้ จะสามารถเข้า
เอาไหม
ห้องผ่าตัดได้นะครับ แล้วก็
กินกิน
tumor biology นั้นก็คือต้องดูว่าคนไข้จะมีประโยชน์ในการได้รับ perioperative หรือว่า adjuvant treatment อย่างไรบ้างนะครับ
เมื่อเช้ากินข้าวกินข้าวเขาไม่ได้เบี้ยแต่เช้า ไม่ได้พาไปกินที่ บ้านกิน
เราจะมาดูว่าเราจะผ่าตัดคนไข้ได้ไหมเนี่ยก็คือจะต้อง
โอชิน โอชิ โอชินโอชิน โอชิน
staging ให้ถูกต้องนะครับ
ใจดี
ก็ในปัจจุบันเนี่ยก็คือเราใช้เป็น edition ที่ เก้า นะครับ ก็ของ ที เอ็น เอ็ม staging เนี่ยอย่างที่อาจารย์ธนัญญาพูดไปนะครับว่าในส่วนของ เอ็น สอง เนี่ยเราแบ่งออกมาเป็น เอ็น ทู เอ กับ เอ็น ทู บี นะครับ ก็คือเป็น single station เอ็น
ไว้
ทู หรือว่าเป็น multi station เอ็น ทู นะครับ เพราะว่าการที่คนไข้มี เอ็น ทู ที่เป็น หนึ่ง station หรือเป็น multi station เนี่ย prognosis คนไข้เปลี่ยนนะครับ prognosis เปลี่ยนจากเดิมเนี่ยที่ จากเดิมที่ ที หนึ่ง เอ็น สอง เนี่ยถูกรวมไว้เป็น stage สาม เอ ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็แยกออกมาว่าถ้าเป็น เอ็น ทู เอ เนี่ยจะเป็น stage สอง บี นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น เอ็น ทู บี เนี่ยถึงจะเป็น stage สาม เอ นะครับ เพราะว่าในที่นี้เพราะว่าเรามีเก็บข้อมูลแล้วว่าถ้าเป็น single station หรือว่า เอ็น ทู เอ เนี่ยมันจะได้ survival benefit แล้วก็ outcome ที่ดีกว่านะครับ ก็ขออนุญาตรีวิวคร่าวๆนิดนึงว่า ที เอ็น เอ็ม ของเราเนี้ยมันแยกยังไงนะครับของ lung cancer นะครับ ก็ในส่วนของ ตัว T นะครับ หรือว่า ที หนึ่ง เนี่ยของ lung cancer ก็คือเป็น tumor size ที่ไม่เกิน สาม เซนนะครับ ก็แยกเป็น ที หนึ่ง เอ ที หนึ่ง บี แล้วก็ ที หนึ่ง ซี นะครับ ที หนึ่ง เอ ก็คือจะไม่เกิน หนึ่ง เซน ที หนึ่ง บี ก็คือไม่เกิน สอง เซนนะครับ แล้วก็ ที หนึ่ง ซี ก็คือไม่เกิน สาม เซนนะครับ ในส่วนของ ที เอ็น เอ็ม อ่า edition ที่ เก้า เนี่ย ไอตัว T นี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจาก edition แปด นะครับ แต่ว่าพูดรีวิวคร่าวๆเฉยๆนะฮะ ส่วน ที สอง เอ เนี่ยนะครับ ก็คืออ่าจะเป็น tumor ที่ไม่ในส่วนของ ที สอง เนี่ยเป็น tumor ที่ไม่เกิน ห้า เซนนะครับ แต่ว่าแยกเป็น ที สอง เอ กับ สอง บี นะครับ ที สอง เอ ก็คือไม่เกิน สี่ เซน ที สอง บี ก็คือไม่เกิน ห้า เซน หรืออาจจะมี feature อื่นๆนะครับ อย่างเช่น involve ตัว main bronchus นะครับ หรือว่ามี visceral pleural invasion นะครับ หรือว่ามี associate กับตัว atelectasis นะครับ ก็จะนับเป็น ที สอง ใน any site นะครับ แล้วก็ ที สาม นะครับ ก็คือจะเป็นกลุ่มที่เป็น tumor ขนาด ห้าถึงเจ็ด เซนนะครับ หรือว่ามีมีลักษณะที่ tumor มันไป involve vital structure อย่างเช่น involve azygos vein phrenic nerve นะครับ หรือว่า pericardium นะครับ หรือว่าไปที่ parietal pleura นะครับ ก็จะนับเป็น ที สาม นะครับ ในส่วนของ ที สี่ เนี่ยก็คือ tumor size ที่มากกว่า เจ็ด เซน แล้วก็ไป invade structure ต่างๆ เหล่านี้นะครับ อย่างเช่น diaphragm นะครับ หรือว่าเป็นพวก involve ตัว carina นะครับ อันนี้ก็จะนับเป็น ที สี่ ส่วนอันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงของ ที เอ็น เอ็ม edition ที่ เก้า ก็คือการแยก N state นะครับ N descriptor ตัว เอ็น ศูนย์ เนี่ยก็คือจะไม่เจอ regional lymph node เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น เอ็น หนึ่ง เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น hilar lymph node นะครับ หรือว่าเป็นพวก interlobar peribronchial lymph node ก็จะนับเป็น เอ็น หนึ่ง นะครับ ส่วนอันนี้ เอ็น สอง เอ นะครับ ก็คืออย่างที่บอกไป single station เอ็น ทู นะครับ จะแยกเป็น เอ็น สอง เอ เพราะว่า prognosis ดีกว่า ส่วน เอ็น สอง บี ก็คือเป็นกลุ่ม mediastinal lymph node ที่มันมีหลายตำแหน่งนะครับ ทีนี้ให้ดูว่า mediastinal lymph node ของเราเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ ก็จะไล่ไปตามชื่อเลยนะครับ ก็ทางไล่ไปตามชื่อที่ relate กับ anatomy นะครับ อย่างเช่น ถ้าอยู่ข้างๆ trachea เราก็จะเรียกว่าเป็นพวก paratracheal lymph node นะครับ หรือว่าเป็นพวก ถ้าอยู่ตรงหน้าเส้นเลือดนะครับ ก็เป็น prevascular lymph node อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นกลุ่ม mediastinal lymph node ซึ่งก็จะมีเลขกำกับด้วยนะครับ เลข สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวจะบอกว่าเลขตรงนี้ก็มีความสำคัญในการให้ได้ อาร์ ศูนย์ resection ด้วยนะครับ ก็ส่วน subcarina ก็เป็นกลุ่ม lymph node ที่อยู่บริเวณใต้ carina นะครับ เบอร์ เจ็ด ตรงนี้นะครับ แล้วก็เบอร์ เก้า เป็น pulmonary ligament lymph node นะครับ ก็มีสองข้าง ส่วนเบอร์เยอะๆนะครับ สิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มที่เป็น เอ็น หนึ่ง นะครับ เอ็น หนึ่ง ตรงนี้ก็คือจะอยู่ตามบริเวณ lobar นะครับ ส่วน ถ้าสมมติว่า tumor size ถ้า primary tumor อยู่ข้างขวา แล้วมี mediastinal lymph node ที่เป็น เอ็น หนึ่ง หรือ เอ็น สอง ข้างฝั่งตรงข้าม อันนี้เราก็จะนับเป็น เอ็น สาม นะครับ หรือว่ามีเป็น cervical lymph node นะครับ ก็จะเป็น เอ็น สาม นะครับ ต่อไปก็คือเป็นตัว M นะครับ ตัว M descriptor ของ ที เอ็ม เอ็น edition ที่ เก้า เนี่ยก็มีการแยกตัว step เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง ซี นะครับ เป็น เอ็ม หนึ่ง ซี หนึ่ง กับ เอ็ม หนึ่ง ซี สอง นะครับ ในส่วนของมาดูที่ เอ็ม หนึ่ง เอ ก่อนนะครับ ก็คืออาจจะสัมพันธ์กับมี ถ้าสมมติ primary tumor อยู่ข้างขวา แล้วมี nodule อยู่ข้างซ้ายนะครับ ก็เป็น เอ็ม หนึ่ง เอ นะครับ หรือว่ามีร่วมกับ pericardial effusion หรือ pleural effusion ที่มี nodule ด้วยนะครับ ก็เป็น เอ็ม หนึ่ง เอ นะครับ ถ้าเป็น เอ็ม หนึ่ง บี นะครับ ก็คือเป็น single extrathoracic นะครับ metastasis อย่างเช่นมีที่ liver หรือว่ามี ที่ เป็น lymph node ที่เป็น non regional lymph node นี่ครับ ก็นับเป็น เอ็ม หนึ่ง บี นะครับ ส่วน เอ็ม หนึ่ง ซี ก็คือจะดูว่า metastasis ตรงนั้นมีหลายตำแหน่งอย่างเช่นใน liver มีหลายจุดนะครับ แต่ว่า single organ ก็นับเป็น เอ็ม หนึ่ง ซี แต่ว่าถ้าสมมติว่าหลาย organ ก็เป็น เอ็ม หนึ่ง ซี สอง นะครับ ทีนี้ก็เลยจะมาสรุปเป็น stage ได้แบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเรารู้จักตัว T แล้วตัว N แล้วก็จะมา classify เป็น staging ได้ตามนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าที่บอกไปว่า staging ต่างๆ นั้นจะต้องให้ได้ข้อมูลต่างๆ เหล่านั้น เราจะได้ข้อมูลเพื่อจะได้ diagnosis ที่ถูกต้องได้ยังไงนะครับ ก็คือ อย่างแรกเลยก็คือตัว imaging นะครับ ตัว imaging เนี่ยก็จะเป็น ซี ที with contrast นะครับ ก็ใน เอ็น ซี ซี เอ็น เนี่ยก็ recommend ว่า ซี ที เนี่ยจะต้องทำภายใน หกสิบ วันนะครับ จนถึงวันที่ surgery นะครับ ก็ส่วนมากของโรงพยาบาลเราก็ อยู่ในเกณฑ์อยู่นะครับ พอได้อยู่ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือการทำ พี อี ที ซี ที นะครับ แต่ว่า พี อี ที ซี ที เนี่ยก็จะเป็นการประเมิน stage ทั้งหมดนะครับ ก็แต่ว่าของยังที่โรงพยาบาลเราในทาง practice เนี่ยไม่ได้ส่ง พี อี ที ซี ที นะครับ แล้วก็ brain imaging นะครับ ไม่ว่าจะเป็น brain ซี ที หรือว่า brain เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยก็คือ recommend ให้ทำตั้งแต่ stage สองขึ้นไปนะครับ แต่ว่าใน stage วัน บี เนี่ยก็อาจจะเป็น optional แต่ว่า stage สองก็ recommend ให้ทำนะครับ แล้วก็ในส่วนในคนที่ทำ พี อี ที ซี ที แล้วเราอาจจะไม่ต้องทำ bone scan แต่ว่าใน limit resource นะครับ ก็ของทางโรงพยาบาลเราเนี่ยที่เป็น stage สามเราก็ส่ง bone scan ทุกคนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ tissue diagnosis ก็ได้ข้อมูลจากที่อาจารย์ธนัญญาใน session ที่แล้วที่ บอกไปนะครับ แล้วก็มีการ diagnosis ทั้งเป็น bronchoscope เพื่อทำเป็น transbronchial tissue biopsy นะครับ หรือว่าในส่วนของ lymph node staging เนี่ยเราก็ทำ อี บัส นะครับ ที บี เอ็น เอ นะครับ หรือว่าในส่วนของ surgeon เองทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็การทำ mediastinal mediastinoscope เนี่ยก็ยังอาจจะยังมี role ในในบางกรณี ถ้าสมมติว่าเรายังสงสัยนะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบอกว่า indication ตรงนี้มีอะไรบ้าง ซึ่งอาจจะ คล้ายคลึงกับที่อาจารย์ธนัญญาได้พูดไปนะครับ ส่วนของ biomarker testing นะครับ ก็เราก็จะส่งทั้ง อี จี เอฟ อาร์ เพื่อวางแผนในการรักษาเนี่ยก็อาจจะมีการส่ง อี จี เอฟ อาร์ เอ แอล เค หรือว่า พี ดี แอล วัน นะครับ หรือว่าส่งเป็น comprehensive molecular testing นะครับ ตะกี้ที่บอกไปว่าในส่วนของการ mediastinal staging เนี่ย การประเมิน lymph node เนี่ยมี indication ยังไงบ้างนะครับ ก็คืออันนี้เราดูจาก ซี ที scan นะครับ ถ้า ซี ที chest เนี่ย ซี ที chest ที่ lymph node ที่มีขนาดมากกว่า หนึ่ง เซนใน short axis นะครับของ axial ซี ที เนี่ยก็มี indication ในการ work up เรื่องของ mediastinal mediastinal staging นะครับ หรือว่า tumor ที่เป็น ที สาม หรือว่าเป็น ที สอง ที่หรือเป็น central tumor นะครับ ก็มี role ในการ work up นะครับ การ work up ตรงนี้เพื่อเพื่อให้เราดูว่าเราได้ staging ที่ถูกต้องไม่เอาคนไข้ที่เป็น high stage เกินไปมาผ่าตัดนะครับ อ่าจบไปแล้วในส่วนของเรื่อง tumor อะไรที่เราจะเอามาผ่าได้ แต่ทีนี้สมมติว่า tumor ผ่าได้แต่คนไข้ไม่ฟิตเราจะยังผ่าได้ไหมนะครับ ก็คือเรามาดูว่าเราจะดูดูได้ยังไงว่าเรียกว่าคนไข้ฟิตหรือไม่ฟิตนะครับ ก็ เราแนะนำให้ทำ pulmonary function test ทุกคนนะครับ ก็คือเพื่อประเมินค่าของ เอฟ อี วี วัน นะครับ แล้วก็เราจะมาคำนวณค่าที่เรียกว่า predicted post-operative เอฟ อี วี วัน นะครับ เพื่อดูว่าคนไข้สามารถ go on lobectomy หรือว่า pneumonectomy ได้ไหมนะครับ แล้วก็ดู สอง อย่างดูทั้งปอดดูทั้ง heart นะครับ ก็คือดูว่าคนไข้มี active cardiac condition อื่นๆไหม performance status เป็นยังไง แล้วก็ comorbidity เป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของ pulmonary function test เราคำนวณมาแล้วเราจะคิดยังไงนะครับ ก็คือเราจะมาคิดคือใน lung segment ของเราเนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมด สิบเก้า segment นะครับ เราก็จะมาดูว่าหลังจากตัดไปแล้วเนี่ยมันเหลือกี่ segment แล้วเราก็มาคิดว่าค่าของ predicted postoperative เอฟ อี วี วัน เนี่ยเหลือเพียงพอไหมนะครับ ก็ถ้าสมมติเราทำเป็น VATS หรือว่า robotic assist
สรุปแล้วครบแล้ว บอก
thoracoscopic surgery เนี่ยเราจะเอาค่า predicted postoperative เอฟ อี วี วัน ที่ถ้าน้อยกว่า สามสิบ ถือว่าเป็น high risk นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่ม thoracotomy ก็จะเอาที่ สี่สิบ ก็เอาเกณฑ์สูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าประเมินต่างๆ เหล่านี้แล้วคนไข้ไม่ผ่านนะครับทำยังไงได้บ้าง ก็จะมาประเมิน six minute walk test หรือ stair climbing test หรือว่าเป็น ดี แอล ซี โอ หรือว่าเป็น cardiopulmonary exercise testing นะครับ แล้วก็มีใครไหมที่เราจะไม่ต้องทำ pulmonary function test นะครับ ก็คือเป็นกลุ่มพวกอายุน้อยกว่า สี่สิบ ไม่มี lung disease ไม่มี comorbidity หรือว่าเป็น functional class หนึ่ง หรือทำแค่ wedge resection กลุ่มเหล่านี้ถึงอาจจะไม่ทำ pulmonary function test ได้ แต่ว่าเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เราก็ทำทุกเคสนะครับ อพอมาจบไปในส่วนของเราเลือกคนไข้ได้ถูกต้องนะครับคนไข้ฟิตพอแล้วก็
ตอนนี้เรามีทำที่หมอที่ หมายถึงว่าคนที่มาทำ
stage ได้ถูกต้องแล้ว แล้วทีนี้เรามาดูว่าพอมาถึงมือ
โอ พี ดีมีเหลือแค่ของปอ
หมอผ่าตัดแล้วเนี่ยหมอผ่าตัดจะผ่ายังไงเพื่อให้ได้
ของทำที่ ชั้นหก
อาร์ ศูนย์ resection นะครับ
วันศุกร์
ก็ต้องทำเป็น standard กับ
ซี โอ พี ดี คลินิก
evidence based surgical management นะครับ
ตอนนี้ปอทำ ไอ พีดีปวดหัว ซี บี ที
standard นะตอนนี้ก็คือยังเป็น lobectomy เนี่ยยังเป็น gold standard นะครับ ใน segmentectomy เนี่ยสามารถทำได้เป็นบางเคส ซึ่งจะกล่าวต่อไปว่าเราจะทำในเคสไหนบ้างนะครับ แล้วก็ส่วน wedge resection หรือว่า wedge resection เนี่ยยังเป็น limit indication อยู่นะครับ เพราะว่าถือว่าเราการตัดที่น้อยเนี่ยมันมักจะไม่ได้ oncologic outcome นะครับ ก็อาจจะทำในกลุ่มที่เป็น poor pulmonary reserve นะครับ แล้วก็ pneumonectomy เนี่ยก็คือทำในคนในบางเคสจริง ๆ นะครับ อ่ามาดูว่าอย่างตะกี้ที่บอกไปนะครับเมื่อสักครู่ว่า sublobar resection ใน เอ็น ซี ซี เอ็น เขาบอกว่ายังไงบ้างนะครับ ก็ sublobar resection เนี่ยเราจะในทำในคนที่เป็น peripheral tumor นะครับ ที่ tumor น้อยกว่า สอง เซนนะครับ ก็คือ ที หนึ่ง เอ ที หนึ่ง บี นะครับ น้อยกว่า สอง เซนแล้วก็เป็น เอ็น ศูนย์ นะครับ โดยที่ margin ที่จะต้องได้เนี่ยก็คือจะต้องได้ margin มากกว่า สอง เซนแล้วก็หรือ margin เนี่ยมากกว่าขนาดของ tumor นะครับ ก็จะทำอันนี้ก็ถือว่าจะได้ adequate นะครับ แล้วก็ lymph node เนี่ยก็ต้องทำ lymph node ให้ครบด้วยนะครับ ก็ต้องทำ lymph appropriate lymph node ทั้ง เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง นะครับ แล้วก็การทำ segmentectomy ก็ยัง prefer over wedge resection อยู่นะฮะ อาทีนี้ก็มา clarify อีกนิดนึงนะครับว่า อาร์ ศูนย์ ของ lung cancer เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ก็คือเราจะต้องผ่าตัดให้ได้ negative นะครับ surgical margin นะครับ แล้วก็ adequate lymph node assessment นะครับ adequate lymph node assessment ในที่นี้ก็คืออาจะต้องได้ lymph node อย่างน้อย หก station นะครับในโดยใน หก station เนี่ยจะต้องมี subcarina นะครับ แล้วก็มีเป็น station ที่เป็น เอ็น สอง เนี่ยอย่างน้อย สอง station นะครับ ก็จะถือว่าเป็น adequate lymph node assessment แล้วก็ตะกี้ที่เราบอกเลขไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ไอตัว highest นะครับ lymph node station จะต้อง negative ด้วยจะถึงถึงจะเรียกว่าเป็น อาร์ ศูนย์ resection นะครับ ก็อย่างเช่นถ้าสมมติเราเลาะมาแล้วตัวอย่างถ้าสมมติว่า node group สอง อาร์ หรือว่า สี่ อาร์ positive นะครับ ก็อาจจะยังถือว่าเป็นไม่ไม่ไม่ถือว่าเป็น อาร์ ศูนย์ resection นะครับ หรือว่าจะเรียกว่าเป็น อาร์ ศูนย์ uncertain residual นะครับ เพราะว่าเป็นตัว highest station เนี่ยมันยัง positive อยู่นะครับ ส่วน อาร์ หนึ่ง ก็คือเป็นพวกอย่างเช่น อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง uncertain เนี่ยก็คือเป็นพวกมี carcinoma in situ บริเวณ bronchial margin นะครับ หรือว่าเป็น microscopic ที่เหลือเลยของตัว tumor นะครับ ส่วน อาร์ สอง ก็คือเป็น gross residual tumor นะครับ พอเราได้ข้อมูลมา สอง อย่างแล้ว ข้อมูลคนไข้ ข้อมูลการวางแผนในการผ่าตัด แล้วก็มามา discuss กันใน multidisciplinary team นะครับ ว่าคนคนไข้คนนี้เราจะเลือกผ่าตัดแบบไหน หรือว่าจะต้องมีการ induction ก่อนไหมนะครับ ใน multidisciplinary team ของเราก็รวมทั้งคนต้นทางนะครับ chest ในการ diagnosis แล้วก็ในส่วนของ ซี วี ที เอง แล้วก็ onco นะครับ หรือว่า X-ray ทั้ง X-ray diag แล้วก็เป็น radiation oncologist นะครับ แล้วก็patho นะฮะรวมถึงคนที่การดูแลหลัง post-op ด้วยก็คือ nursing แล้วก็ rehabilitation เนี่ยก็มีส่วนในการตัดสินใจว่าคนไข้จะสามารถผ่าตัดให้ cure ได้ไหมนะฮะทีนี้ก็มาพูดตะกี้เราสรุป stage อะไรกันไปหมดแล้วนะครับ อาจจะมารีวิวอีกทีให้ฟังคร่าวๆนะครับ ว่าถ้าสมมติว่าเป็น stage หนึ่ง เอ เนี่ย ถ้าเป็น stage หนึ่ง เอ ก็คือแค่ไม่มี lymph node เลยครับ lymph node เป็น เอ็น ศูนย์ แล้วก็ tumor เนี่ยน้อยกว่า สาม เซนก็จะพิจารณาให้เลือกเป็น upfront surgery นะครับ แต่ว่าถ้าคนไข้ไม่ operable นะครับ หรือว่าไม่ใช่ surgical candidate เดี๋ยวจะมีอาจารย์อีกท่านมาพูดต่อไปนะครับ ว่า role ของ อาร์ ที ในในกลุ่มที่เป็น stage วัน เอ ที่ไม่ใช่ surgical candidate เนี่ยมียังไงบ้างนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็น stage วัน บี นะฮะถึง stage สองนะครับ ก็จะเห็นว่า stage วัน บี ถึง stage สองเนี่ยมันค่อนข้างมี variability นะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่ เอ็น ศูนย์ เลยนะครับ เอ็น ศูนย์ ที่ tumor ขนาดมากกว่า สาม เซนนะครับ จนถึงน้อยกว่า ห้า เซนหรือว่าเป็น เอ็น หนึ่ง นะครับ เอ็น หนึ่ง ที่ tumor น้อยกว่า ห้า เซนหรือว่าเป็น เอ็น สอง เอ ก็ยังอยู่ในกลุ่มของ stage สองอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปผ่าตัดเลยในกลุ่มไหนบ้างนะครับ การผ่าตัดเลยก็จะมี recommend ในเป็น วัน บี กับ ทู เอ นะครับ ที่ที่อาจจะพิจารณาว่า upfront surgery ไปเลยนะครับ แต่ว่าในกลุ่มที่เป็น ทู บี เนี่ยก็พิจารณาว่าน่าจะต้องทำ biomarker testing แล้วก็เข้า เอ็ม ดี ที ว่าเราจะเลือกแนวทางแบบไหนนะครับ
อืม
ส่วนในคนไข้ที่เป็น stage สาม
ใช่ไหม
เอ นะครับก็
แล้วทำไมจะต้อง คาริน
ใน stage สาม เอ เนี่ยก็ส่วนมากเราก็จะเข้า
ดีแล้วตรงนี้มันแคบไง
เอ็ม ดี ที หมดแต่ว่าว่าว่าจะต้องมีการ induction ก่อนไหม หรือว่าจะพิจารณา upfront surgery นะครับ หลักทีนี้การผ่าตัดให้ cure เนี่ยก็ ผ่าอย่างเดียวยังไม่จบนะครับ หลังจากที่คนไข้กลับไปบ้านแล้วก็ยังมีการ surveillance ต่อนะครับ ว่าหลังจากผ่าไปแล้วเรา surveillance อย่างไรบ้างนะครับ ก็ซูมมาดูตรงนี้นิดนึงว่าในคนไข้ที่เป็น stage หนึ่ง อ่า stage หนึ่ง stage สองที่ได้รับการรักษาด้วยการผ่าตัดนะครับ ก็จะแนะนำให้ทำ surveillance ประวัติตรวจร่างกาย แล้วก็ทำ ซี ที สแกนนะครับ with contrast เนี่ยบวกลบนะครับบวก contrast ทุก หก เดือนนะครับ เป็นระยะเวลา สองถึงสาม ปีนะครับ หลังจากนั้นก็อาจจะเป็น low dose ซี ที ต่อนะครับ แล้วก็ แต่ถ้าเป็น แต่ถ้าเป็นคนไข้กลุ่มที่เป็น stage หนึ่ง stage สองที่ primary treatment ของเขาเป็น อาร์ ที นะครับ หรือว่าเป็นกลุ่ม stage สาม กลุ่มพวกนี้เราจะตามถี่หน่อยนะครับ ก็อาจจะต้อง ประวัติตรวจร่างกายหรือ ซี ที with contrast เนี่ยทุก สามถึงหก เดือนในช่วง สาม ปีแรกนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นทุก หก เดือนไปอีก สอง ปี หลังจากนั้นจึงเป็น annually นะครับ ถ้ามี recurrence เราก็ค่อยมาคุยกันเรื่องหนึ่งนะครับว่า เมื่อมี recurrence ขึ้นมาเราจะทำยังไงต่อนะครับ อ่าทีนี้ก็ขออนุญาตยกตัวอย่างเคสของโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ ก็เคสแรกนี้เป็นเคสที่ตรงไปตรงมานะครับ ก็เป็น ผู้ป่วยอายุ ห้าสิบแปด ปีนะครับ ผู้หญิงคนนี้เขาเป็น breast cancer ข้างซ้ายนะครับ ก็ตอนนั้นเนี่ย clinical เป็น ที สอง แล้วก็ N positive นะครับ ได้ neoadjuvant ของ breast นะครับ เอ ซี กับ T แล้วก็ทำ mastectomy นะครับ mastectomy มาเนี่ยก็คือเป็นเอ่อ partial complete response นะครับ เป็น วาย พี ที ศูนย์ เอ็น ศูนย์ แล้วก็ เอ็ม ศูนย์ นะครับ คนนี้เขาเจอ lung cancer ที่เป็น early เพราะว่าเขาได้ surveillance ซี ที chest อยู่เป็นประจำนะครับ ก็เจอเป็น part solid nodule นะครับ ขนาด สอง เซนที่ right upper lobe นะครับ ก็คนนี้ก็มาทำ อย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไปก็คือของของที่สุรินทร์นี้ยังถือว่าโชคดีนะครับ เมื่อเราได้ early stage lung cancer การ คิว โอ อาร์ ของเราเนี่ยก็การันตีอยู่ในช่วง สอง สัปดาห์นะครับ ยังสามารถผ่าได้อยู่นะครับ ก็คนนี้ก็มาทำเป็น right upper lobe lobectomy นะครับ แล้วก็คนนี้ก็ปกติหลังทำ upper lobe lobectomy หลังทำ lobectomy ไปเราก็จะใส่ intercostal drainage chest drain ครับ คนนี้ก็ใส่ ไอ ซี ดี ไปแล้วก็ off drain ได้ที่ post op day สอง แล้วก็ discharge ที่ post op day สอง เหมือนกันเลยนะครับ ก็คนนี้ก็ hospital stay ค่อนข้างสั้นนะครับ ก็ patho กลับมานะครับ ก็เป็น patho ก็เป็น adenocarcinoma นะครับ เป็น moderate diff นะครับ เป็น acinar pattern นะครับ ก็ tumor size สองจุดสอง เซนนะครับ ก็เป็น ที หนึ่ง ซี นะครับ แล้วก็ lymph node เมื่อกี้ที่บอกไปว่าเออเรา sampling ได้ครบไหมหก station นะครับ ก็ในส่วนตัวของ practice ตัว paratracheal เนี้ยจะเลาะรวมกันทั้ง สอง อาร์ แล้วก็ สี่ อาร์ นะครับ ทั้ง upper แล้วก็ lower paratracheal นะครับ ก็คนนี้มี subcarina นะครับ มี paratracheal สองอันนะครับ แล้วก็ มี เอ็น หนึ่ง อีกสองนะครับ ก็คนนี้เป็น stage อ่า หนึ่ง เอ สาม นะครับ คนนี้ก็ surveillance มาตั้งแต่ก็เกือบเกือบปีแล้วก็ยัง no evidence of disease อยู่นะครับ ต่อไปอันนี้อายุใกล้เคียงกันเลยสลับเลขกันครับ จาก ห้าสิบแปด เป็น แปดสิบห้า นะครับ ก็คนนี้comorbid ค่อนข้างเยอะนะฮะ เป็นอ่าเป็น hypertension ดี เอ็ม แล้วก็ dyslipidemia นะครับ ก็คนนี้ก็ค่อนข้างจะ limit pulmonary reserve นะครับ แต่ว่ายังยังช่วยเหลือตัวเองได้นะครับทำงานอะไรได้อยู่นะฮะก็คนนี้ทำ ซี ที scan มานะฮะเจอเป็น left upper lobe ไอ้ left โทษทีฮะ left lower lobe nodule นะครับสองเซนตรง superior segment นะครับ คนนี้เราก็discuss กับคนไข้แล้วว่าเออจะ เนื่องจากประเมิน pulmonary function test ไปไม่ผ่าน แล้วก็แต่ว่าคนไข้ยังพอช่วยเหลือตัวเองได้อยู่นะครับ ก็คุยกันว่าจะเลือก choice of option เป็น อาร์ ที หรือว่าจะ surgery คนไข้ก็ตัดสินใจว่าเออไป surgery นะครับ คนนี้ก็เลยทำเป็น segmentectomy นะครับ ก็คือทำเป็น left lower lobe superior segmentectomy แล้วก็ lymph node dissection นะครับ ก็คนนี้ ก็ ตัว drain หรือ bleeding เนี่ยไม่ได้เยอะนะครับ เรา off drain ได้ตั้งแต่ post operative day หนึ่ง แล้วก็ discharge ที่ post operative day สี่ นะครับ ก็คนนี้ก็เพราะว่าที่ปกติแล้วเราจะ discharge หลังจาก off drain เนี่ยหนึ่งวัน แต่คนนี้เรารอเนื่องจากคนไข้อายุเยอะนะครับ เรารอให้คนไข้ ambulate ได้ดีก่อน แล้วก็ค่อย discharge นะครับ ก็คนนี้patho ออกมาก็เป็น adenocarcinoma นะครับ แล้วก็node ที่ sampling ไป เอ็น สอง กับ เอ็น หนึ่ง เนี่ย เกินหก station เนี่ยก็ negative อยู่นะครับ ก็คนนี้ก็ follow up มาที่ ประมาณ เจ็ด เดือนแล้วก็ยัง no evidence of disease อยู่นะฮะ อันนี้ก็รูปนี้ได้รับความยินยอมจากคนไข้แล้วคนไข้ก็บอกว่าโอเคเลยผ่าตัด lung ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ แปดสิบห้า ปี ก็สุดท้ายนะครับในส่วนของ surgery ขอฝากไว้ว่าการผ่าตัดเนี่ยนะครับ ก็ยังเป็น role ในการ ผ่าตัด ในการรักษา lung cancer ให้ cure อยู่นะครับ ก็ของเราเนี่ยมีทั้ง role ในแง่ของการทำ upfront surgery นะครับ หรือว่า surgery หลังจาก neoadjuvant นะครับ หรือว่า surgery ในแง่ของ perioperative คือให้คีโมก่อนมา surgery แล้วก็ผ่าอีกทีหนึ่งนะครับ หรือว่าในกลุ่มที่เคสที่ยากหน่อยอย่างเช่นเป็น synchronous lung mass นะครับ เป็นอาจจะเป็น multi multi lung cancer นะครับ ก็เราเราก็อาจจะ surgery ทั้งสองตำแหน่งเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการ discussion ใน เอ็ม ดี ที กันอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งการที่เราจะเอาคนไข้มาผ่าให้ cure ได้เนี่ยก็คือต้อง proper เรื่องของ staging ทั้งในตัว tumor size แล้วก็ lymph node นะครับ แล้วก็ต้องผ่าให้ได้ อาร์ ศูนย์ resection ก็คือทำเป็น anatomical resection ร่วมกับ lymph node sampling ให้ได้เหมาะสมอย่างน้อย หก session นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ซึ่งจะมี session ต่อต่อไปนะครับ ที่อาจารย์จะพูดถึงก็คือ modern ของ perioperative treatment เนี่ยมัน improve survival จริงๆนะครับ แล้วก็ เอ็ม ดี ที ของเราก็ยังเข้มแข็งอยู่นะครับ เพื่อ maximize เรื่องของ patient outcome นะครับ แล้วก็การที่เราเจอ lung cancer ที่เป็น early stage เนี่ยก็ทำให้ survival ของคนไข้ดีครับครับ ก็ ในส่วนของ surgery มีเท่านี้ครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้อาจารย์กฤษดาด้วยค่ะ เป็นการผ่าตัดที่ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด แปดสิบห้า ปีก็ยังสู้ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ มีคำถามจากในฟลอร์ไหมคะ เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ซี วี ที ของเราค่อนข้างจะ expert มี ซี วี ที สามท่านสำหรับโรงพยาบาลสุรินทร์นะคะ อาจารย์คะ ไม่มีคำถามแสดงว่าอาจารย์พูดเข้าใจมากเลยค่ะ สุดยอด